สวัสดีครับ คุณอยู่กับแอดปอง โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูความคืบหน้านะฮะของคดีนะครับผม อันนี้เป็น key สำคัญ ผมรู้สึกว่าตัวกลตของสหรัฐเนี่ยเริ่มเข้าตาจนนะ <laughs> ทำไมเขาถึงเข้าตาจนและอะไรนะครับผม นี่ฮะ The S E C wants uh, what it can't get Ripple uh, foreign trading data คือกลตของสหรัฐเนี่ยนะครับผมก็ทำทำหน้าที่ดำเนินความคืบหน้าคดีไปนะฮะทนายของกลตของสหรัฐเนี่ย จนกระทั่งไปถึงจุดหนึ่งที่เขาร้องขอศาลให้ ตัว Executive ของ Ripple นะฮะก็คือ Brad Garlinghouse และ Chris Larsen เนี่ยเปิดเผยข้อมูลเรื่องของการเทรดนะครับผมของบริษัท Ripple นะฮะ โอเคเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อราคาของ XRP แล้วมีผลกระทบต่อ Ripple ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้นี่ก็ไปเข้าตาจนนะผมรู้สึกว่า มันมันมีประเด็นอื่นๆที่กลตของสหรัฐเนี่ยควรที่จะชี้แจงนะครับเช่น จุดไหนที่ XRP เป็น มีลักษณะเป็นเหมือนหลักทรัพย์หรืออะไรเงี้ยจริงๆควรจะเล่นประเด็นนั้นมากกว่ามาเล่นประเด็นเรื่องของการขอข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะคุณรู้อยู่แล้วนะฮะว่า Ripple เนี่ยติดต่อต่างประเทศเดี๋ยวเราไปดูอารมณ์ตลาดก่อนที่จะกลับมานะฮะ โอเคเขียวๆแดงๆนะฮะแต่ว่า Bitcoin เนี่ยลงไปต่ำกว่าสี่เอ่อ ห้าหมื่น เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะฮะ แปดร้อยเก้าสิบสี่นะครับผม ยู เอส dollar per Bitcoin นะครับผมว้าว <laughs> ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้คนที่มี Bitcoin อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน เนี่ย ก็คง ชิล <coughs> ก็คงชิลไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหมครับ <laughs> โอเคก็ถึงได้บอกว่าเนี่ย Bitcoin นี่มีกองเชียร์หลายคนนะครับผม early investment early investor นะครับผมคนที่เข้าไปก่อนสมัย Bitcoin ยังไม่มีค่าหรือเก็บลืมอ่ะเก็บแล้วก็เฮ้ยมี Bitcoin อยู่สมัยเมื่อสักสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับผมอย่างเช่น David Schwartz หรือว่า ตัวใครนะ เซฟานโทมัสนะฮะคนที่ที่ทำตัว Coin นั่นเองนะครับผม Ripple X Coin Inter Ledger Protocol นะครับผมอันเนี้ยถือว่า ถือว่าเป็นไอเดียสุดยอดทั้งคู่นะครับผม อ่ะ บี ที ซี นะครับผม สี่หมื่นแปดพัน นะครับ Ethereum อยู่ที่ สองพันสามร้อย เอ่อ สองพันสามร้อย นะครับผม Ethereum อะไรที่มี use case มันก็จะแข็งแกร่งอย่างนี้แหละฮะผมรู้สึกว่าคือต่อให้ราคามันจะถูกทิ้ง ถูก dump ถูกพัมอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะแบบราคามันก็จะยังไงก็จะกลับมาที่ utility เพราะว่าอ่ะอย่างน้อยเนี่ย Ethereum ตอนนี้ก็มี smart contract ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อ decentralized finance นะ มี product ที่เกี่ยวข้องที่ลิงก์กับตัว DeFi อยู่เยอะแยะนะฮะ โอเค แล้วก็ก็เนี่ยในที่สุดตัว fund flow เงินมันก็ไหลมานะครับ โอเค Binance นะฮะ Binance อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับผมโอเค ไม่เห็นมีใครนะครับสนใจว่า Binance เป็น centralized นะฮะ <laughs> ว่าจะไม่พูด โอเค อ่ะ XRP นะครับ โอเค XRP นะฮะ อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญสามเซนต์นะครับผม ลงมาอยู่ที่ระดับประมาณใกล้ๆเหรียญหนึ่งนะฮะดูซิว่าจะยืนได้ไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราคงต้องไปดูอันนั้นใน ที เอ นะ Cardano อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญเหมือนกันนะฮะเขาเรียกว่า market sell off นะฮะช่วงนี้เอ่อจริงๆแล้วพวกนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนนะฮะคุณก็ position ตัวเองนะครับผม โอเคไหมแล้วคุณจะต้อง position ตัวเองเอ่อไปก่อนหน้านะฮะไม่ใช่เอ่อ FOMO ตามเข้ามานะฮะผมคิดว่าคนที่ FOMO เข้ามาเนี่ยก็จะ learn your lessons นะฮะได้รับบทเรียนพอสมควรนะครับ โอเค XRP นะฮะหนึ่งเหรียญนะครับผม Cardano หนึ่งเหรียญนะฮะหนึ่งเหรียญแปดเซนต์หนึ่งเหรียญ Cardano โอเคอ่ะ Dogecoin นะครับผม Dogecoin อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ Dogecoin อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนต์โอเค Doge นะฮะ Doge อยู่ที่ Dogecoin นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนต์นะครับ มีคนถามผมว่าเอ่อ Dogecoin เป็น scam ไหมครับ คงตอบไปนะฮะในความคิดของผมนะ คิดว่าคงไม่นะครับ อยู่มานานแล้วอยู่มาก่อนในตัวพวก stable coin ที่อยู่ในตลาดตั้งนานนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ คือเนื่องจากราคามันไม่ค่อยขยับนะ เมื่อก่อนนะคำว่าเมื่อก่อนนี่น่าจะประมาณหมายถึงปี สองพันสิบสี่ สิบสาม นะฮะ ช่วงที่ Dogecoin เกิดเกิดขึ้นมานะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Dogecoin เกิด December นะครับ สองพันสิบสาม นะฮะ ปีเดือนธันวาปี สองพันสิบสาม นู่นนะฮะ สมัยก่อนเขาใช้เป็นแทนตัว stable coin เพราะว่ายังไม่มี stable coin ใช้นะครับอืมทีนี้เป็น scam ไหมก็คงไม่นะฮะ เป็นเหรียญเมเมมากกว่านะครับ เป็นเหรียญเมเมที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาแจกกันเป็นพันเป็นหมื่นดอชนะฮะ มีคนเคยได้นะครับทิปนะ คือเหมือนกับเขาโพสต์อะไรบนอินเทอร์เน็ตแล้วเขาถูกใจเขาก็ทิปด้วย Dogecoin เนี่ยนะฮะ เออ เสร็จแล้ว เออ เห็นไหมฮะว่าอีกเท่าไหร่อ่ะหกเจ็ดปีให้หลังเท่านั้นนะครับผม Dogecoin ราคาพุ่งเป็นสุดยอดนะฮะ เออ คราวนี้ก็นั่นแหละครับ Dogecoin เป็น scam ไหมก็ตอบไปนะฮะว่าผมคิดว่าคงไม่ใช่นะครับ Litecoin อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะฮะ ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ โอเค per Litecoin นะฮะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งถ้า Dogecoin เอ่อ เป็น เป็น scam ผมก็คิดว่าคงจะ คือ Flare Network ก็คงไม่พิจารณาเอาเข้ามานะครับผม โอเคไหมอืม Litecoin โอเค เนาะโอเค เอ่อ ไปดูลูกพี่ลูกน้องนะครับผม เอ็กซ์ แอล เอ็ม นี่มัน เอ็กซ์ อี เอ็ม นะฮะ เอ็กซ์ แอล เอ็ม อยู่ไหนไม่รู้ โอเค เจ็ดนะครับผม อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซนนะฮะ โอเค Stellar นะครับ โอเค อ่ะ ที เอ นะฮะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังกันทีเดียวนะฮะ แท่งนี้ โอเค สวิงอยู่ที่สา เก้าสิบสาม เซนนะฮะ ไม่ใช่ สามสิบ เก้าสิบสาม เซนนะครับผม ทะลุหลุดไปแล้วนะฮะ หนึ่งเหรียญเนี่ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ เอ่อ จุดจุดจุด อยู่ที่หนึ่งเหรียญสามเซนนะครับ โอเค อ่ะ ก็นะ พูดกันทุกรอบบอกกันทุกครั้งนะฮะ ไอช่วง Market Bloodbath นะครับผม Bloodbath เนี่ยก็คืออ่างเลือดใช่ไหมเอ่อ ลับคมนะฮะ คุณก็ต้องบริหารความเสี่ยงของคุณเองนะฮะ เข้าเมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่นะครับ แต่ละคนมีจุดเสี่ยง ที่แตกต่างกัน plan การลงทุนที่แตกต่างกันนะฮะ do your own research นะฮะ ย้ำนะครับผม ศึกษาด้วยตัวคุณเองนะครับ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าคุณควรที่จะซื้อเท่าไหร่นะฮะ โอเคไหม สำหรับใครที่ถามว่าเออ คิดว่า XRP จะไปเท่าไหร่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณจริงๆว่าคุณจะถือถึงไหนนะตอบยากนะครับผม แล้วก็จริงๆแล้ว ถ้าเกิดคุณติดตามคุณก็จะรู้แหละว่าในมุมมองของผมอะว่าราคาของ XRP อะมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับผม เมื่อคุณรู้อยู่แล้วฟังดีๆนะผมไม่ไม่ได้ผมจะไม่ได้บอกราคานะครับ แต่ผมจะบอกว่า utility ของมันอยู่ตรงไหน แล้วคุณก็คิดเอาเองครับว่าไอ้ utility เนี้ยมันออกมาเป็นราคาที่เป็น mass adoption ทำไมถึงเอาราคาที่เป็น mass adoption เอาราคาที่เป็น mass adoption อ่ะมันก็เหมือนกับอะไร มันมันก็เหมือนกับ Ethereum ตอนเนี้ย Ethereum เนี่ยตอนเนี้ยมี เขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์ที่เป็นเหมือนกับที่เป็น product ของมันก็คือเรื่องของ DeFi เอาไปใช้ smart contract มีประโยชน์มีการใช้งานจริง จริงๆผมจะบอกว่าไอ้ตัว Ethereum เนี่ยเป็น mass adoption ในเรื่องในเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งจริงๆ Ethereum เนี่ยดีมากๆนะครับผมมีอันที่หนึ่ง ตัวเขาเรียก non fungible tokens หรือ เอ็น เอฟ ที ซึ่งสามารถที่จะ เอ่อเอามาใช้งานได้แล้วนะครับผม smart contract นะฮะสามารถพัฒนาเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ ไอ ซี โอ ออกไปแล้วนะครับผม ไอ ซี โอ ก็ Initial Coin Offerings นะฮะในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด คนที่เอามาใช้ต่างหากที่ใช้ไม่ถูกนะฮะ คนที่ใช้ไม่ถูกเนี่ยก็มันก็ทำให้เกิดเรื่องของ fraudulence หรือว่าเรื่องของการช่อช่อโกงนะว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเทคโนโลยีเรื่องของ Ethereum นะครับ อ่ะ คุณเห็นเปล่าว่าในในถ้ามันมีประโยชน์เนี่ยอรรถประโยชน์เนี่ยต่อให้มันมีbloodbath ขนาดไหนมันก็จะเด้งกลับขึ้นมา เพราะว่ามันมีการใช้งานจริง โอเคไหมครับอ่าโอเค ต่อนะฮะเอ่อตอบเรื่องราคานะครับ มีคนถามว่า Dogecoin scam ไหมนะฮะ เพราะว่าเขาผมโพสต์เรื่อง Safe Moon นะฮะ Safe Moon นั่นแหละผมคิดว่าแน่นอนเลย เพราะจู่ๆก็มาแล้วก็จู่ๆก็ไปนะครับผมอ่าแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็มีคนไปถามเหมือนกันนะครับว่าโอเคไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไรเอ่ออู้โอเค ปิดแท่งโอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะไปผมคิดว่ายังคง sideway ยังเลือกทางอยู่นะฮะยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับผมอ่ะ Technical Analysis หรือ ที เอ เนี่ยผมดูไว้ว่าพฤติกรรมมันเป็นยังไงมากกว่านะครับ แล้วก็จุด position ตัวเองอ่ะมันมีอยู่แล้วนะฮะอืมโอเคอ่ะไปกันต่อ โอเค ก็ฝากนะครับผมกดติดตามนะฮะสำหรับ XRPONG นะฮะ YouTube XRPONG นะครับ แล้วก็กดจอยนะครับผมเพื่อให้ที่ผมนะฮะไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากมายนะครับก็คือกดติดตามนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเพราะว่าผมอัปเดตบ่อยมากนะฮะแล้วก็จอยนะครับผมอัปเดตบ่อยมากนี่คือเป็นเรื่องของโพสต์นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของคลิปอย่างเดียว เป็นเรื่องของโพสต์เนี่ยคุณจะได้โพสต์ที่มีข้อมูลนะฮะบางส่วนอยู่ใน community นะครับผมหรือว่าชุมชนนะฮะกดจอยนะครับผมอันหนึ่งคุณควรที่จะฝึกนะครับผมเรื่องของภาษาอังกฤษเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากๆนะฮะต่อไปเนี่ยถ้าเกิดโลกการเงินมันเชื่อมกันหมดเนี่ยแล้วคุณก็ต้องพูดภาษากลางหนึ่งถ้าคุณไม่ไปไล่พูดภาษาทุกภาษานะคุณก็ต้องพูดภาษาไม่ว่าอังกฤษหรือจีนนะฮะยังไงก็เอาสักอันหนึ่งฮะหรือถ้าได้ทั้งคู่ก็ดีนะครับผมโอเคไหมอ่าภาษาจีนผมก็ได้นะฮะหนีเห่ามา <laughs> โอเคอ่ะนะก็ต้องฝึกไว้นะครับผมโอเคไหมยิ่งได้เปรียบเพราะว่าคือเหมือนกับคุณจะเปิดตลาดอะแต่คุณไม่หาของมาขายอะแล้วแล้วมันจะ work ได้ยังไงนะครับเอ่อโอเคไหมอืมฝาก Twitter นะครับผม Twitter XRPONG นะครับผมชื่อเดียวกับช่อง XRPONG นะฮะแล้วก็มี Facebook นะฮะตัว XRP Thailand Community แล้วก็ Cryptolism นะฮะโอเคอ่ะก็ฝากกันไว้นะฮะโอเคทีนี้อ่ะสำหรับใครนะฮะในอัปเดตนี้ เจ วัน River นะครับผม Ripple versus SEC นะฮะเอ่อ one uh, one third นะครับผม one third judge grant Ripple and order information to Gardner J. Clinton Management นะครับเอ่อโอเคทีนี้มีความคืบหน้าเหมือนกันก็คือเอ่อผู้พิพากษาเนี่ยให้เขาเรียกอะไรยินยอมให้ Ripple เนี่ย To ขอ information ไปขอไอ้ตัวจดหมายที่เกี่ยวข้องกับ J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  Clayton นะฮะ ที่ Jay Clayton นี่คือใครนะครับผม Jay Clayton เนี่ยคือเอ่อ U S Chair U S S E C Chair นะครับ ประธานกลตสหรัฐคนก่อนนะ ก่อนที่จะเป็นแกรี่เกนสเลอร์นะฮะคราวนี้เขาเขาพูดเรื่องอะไร เขาพูดเรื่องไอ้ตัว release all inform all information regarding Jay Clayton and One River Asset Management คือ Jay Clayton เนี่ยก่อนที่ก่อนที่จะเขาเรียกออกไปแล้วฟ้อง Ripple นะฮะ ในที่สุดพอฟ้องไปแล้วปึ๊บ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 ก็ไปไปเข้าร่วมกับบริษัทตัว Asset Management หรือบริหารบริหารบริหารสินทรัพย์อันหนึ่ง เรียกว่า One River นะฮะ ว้าว โอเค Jay Clayton was hired by One River วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มีนา โอเค One River manage the um, มูลค่าของบิตมูลค่า Bitcoin Hedge Fund เนี่ยประมาณ สองจุดห้า billion นะครับผม สองจุดห้า พันล้านฮะ เนี่ยคุณเห็นไหมว่าทำไม Bitcoin ถึงมี คือบอกว่า Bitcoin ไม่มีกองเชียร์กองเชียร์เพียบเลยนะครับผม เพราะว่ามีสถาบันเข้าไปลงทุน มีนู่นนี่นั่นเข้าไปลงทุน มีผลประโยชน์ มี incentive มีเรื่องของ miner คนขุดนะ เพราะฉะนั้นเยอะแยะนะครับผม โอเคไหมอันนี้อธิบายให้ฟังนะ Ripple ก็เลยซัดไปหมัดหนึ่งนะเจคเลตันไอตัวกลตของสหรัฐอดีตกลตของสหรัฐนะ ว่า <laughs> ขอให้เปิดเผย information ที่เกี่ยวข้องกับ One River เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า conflict of interest นะครับผม ก็คือเหมือนกับมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ใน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 เรื่องที่ทำอะไรเงี้ย โอเคปะ ก็ว่ากันไปนะฮะในเรื่องของตรงนี้อ่ะโอเคอ่ะและอันนี้นะครับผมมีคนถามผมเรื่องตัวเอ่อ burn escrow นะครับผมอ่ะ burn escrow เนี่ยคือฟังดีๆ เพราะว่าคือ Brad เนี่ยไม่ได้บอกว่าให้ burn นะครับ Brad ไม่ได้บอกให้ burn นะแต่มีคนถามแกว่าถ้าเกิด validator หรือว่าคนที่อยู่ใน validator node คนที่เหมือนกับ valid transaction ของตัวตัว XRP Ledger เนี่ยเขาเขาบอกว่าอ่ะถ้าสมมุติว่า agreement ว่าจะ burn คือว่าจะ burn ไอตัว XRP ทิ้งเนี่ย คือ Brad ก็ตอบไปว่า I don't rule anything out นะครับผมภาษาอังกฤษเนี่ย I don't rule anything out เนี่ยไม่แน่ใจว่าว่าคนไทยเข้าใจขนาดไหนนะครับผมแต่ผมในความหมายของผมคือมันเหมือนกับ it uh, has been still in the possibility items or options นะฮะมันหมายถึงเหมือนกับไม่ได้ตัดความเป็นไปได้อะไรออกนะครับผมก็คือมันก็คือเป็นไปได้นั่นเองนะคือ ตอนที่ Ripple เนี่ยเขาตอบเนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของ burning S อ่า XRP escrow เนี่ย I don't rule anything out นะฮะคือถ้าเกิดมีคนถามแกว่าไอตัว escrow เนี่ยจะถูก burn ได้ไหม แกก็ตอบพื้นฐานไปเลยบอกว่าก็เป็นไปได้นะเออแต่ไม่ได้หมายความว่าต้อง burn หรือว่าให้ burn เข้าใจปะคือมันมีคนที่แบบตีข่าวเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยซึ่งเออก็เนี่ยผมจะบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษ หรือว่าคุณไม่มีความรู้ดีๆอ่ะคุณก็จะเข้าใจผิดไปเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับคือมันเหมือนกับใครบอกอะไรแล้วคุณก็เข้าใจนะฮะคราวนี้อย่างที่ผมบอกเลยคุณเนี่ยสามารถ discuss กับผมนะฮะแล้วก็คือคือทำความเข้าใจของมัน เพราะว่าประเด็นของเราเราไม่ต้องการให้คือให้คุณคิดก่อนเสมอนะครับผมอ่าโอเคไหมเนี่ยในเหมือนกับที่ Brad เขาตอบอะ I don't rule anything out ไม่ได้หมายความว่าโอเคเอ่อให้ burn ได้เลยนะไม่ใช่อย่างนั้นนะคือในคำถามเนี่ยคือคุณจะต้องดูบทสัมภาษณ์ทั้งหมด แล้วก็เวลาแกถูกถามนะก็ถูกถามว่าอ่ะแล้วถ้าเกิด community ของตัว XRP Validator เขาต้องการ burn ตัว escrow เนี่ยทำได้ไหมแกก็บอกว่า I don't rule anything out นะแกก็บอกว่าก็ก็ก็เป็นไปได้อืมเออก็ก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยแกจะให้ burn หรือแกเป็นเจ้าของที่จะให้ burn เพราะว่าตัว validator node เนี่ย Ripple ถือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะสำหรับใครที่ติดตามอันหนึ่งถือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์อันที่สองการที่ใครถือ XRP เยอะๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีสิทธิ์โหวตใน XRP Ledger เข้าใจปะมันไม่เหมือนกับเหรียญที่เป็นเหรียญ governance มันไม่เหมือนเหรียญที่สามารถที่จะทำคือใครมีเหรียญเยอะกว่าก็จะมีสิทธิ์โหวตอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ มันไม่ใช่ proof of work proof of stakes นะฮะมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเอ่อคือคนจะคุ้นเคยระบบ proof of work proof of stakes นะผมย้ำอีกทีนะไอตัว Ripple XRP Ledger เนี่ย XRP Ledger เนี่ยเขาเก็บข้อมูลในสิ่งที่เรียกว่า ดี แอล ที หรือ Distributed Ledger Technology นะครับผมการกระจายการเก็บข้อมูล ซึ่งมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมีเหรียญเยอะแล้วจะคือใครมีเหรียญเยอะแล้วจะมีเสียงมากไม่ใช่นะครับผมนะโอเคปะประเด็นที่สองก็คือมีสิทธิ์โหวตอ่าไอ้ Ripple เนี่ยมีสิทธิ์โหวตใน XRP Ledger ขนาดไหนก็คือผมก็บอกไปแล้วว่าเขาถือครองอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับคือแปลว่าน้อยเป็นส่วนน้อยมากๆ ในขณะที่ node validator node อื่นๆเนี่ยเป็นมหาลัย เป็นธนาคาร เป็น อะไรอะพวก exchange money exchange นะฮะเรื่องของ remit นะฮะพวกบริษัทโอนถ่ายถ่ายเงินอะไรอย่างนี้ แล้วก็กระจายอยู่ทั่วโลกไม่ได้คือการที่จะเปลี่ยนกฎอะไรใน validator เนี่ยคือ Ripple ไม่ได้สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง แล้วก็อย่างที่ใครดูคลิปผมเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าจำไม่ได้ที่ผมให้ ให้ดูเรื่องของคำสัมภาษณ์ของ David Schwartz ที่แกบอกว่า uh, if Ripple would disappears, nothing probably not could be changed in the uh, Ripple network or Ripple uh, ledger, X R P ledger. They're still doing the same as the uh, as they used to. ก็ไม่มี nothing could prevent them to change to to do anything uh, deter from the uh, previous ก็คือไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คือการที่มี Ripple อยู่ก็ไม่ได้หมายความว่าคือจะต้องจะมีมีใครขัดขัดขวางไอ้เรื่องของ uh, operation ที่จะรันไปได้นะครับไม่ไม่มีคนละเรื่อง แล้วก็อันที่หนึ่งตัว X R P Ledger ใช้ระบบที่เรียกว่า Federated Byzantine นะครับ Federated Byzantine Agreement นะไม่ได้ใช้ Proof of Work Proof of Stake เป็น uh, agreement เขาเรียกเป็น consensus นะครับผมโอเคไหมอ่ะนะโอเค ตอบเรื่องของ X R P escrow นะครับ ไม่ได้บอกให้ burn แต่ว่าถ้าจะ burn แล้วเกิดใน validator node เนี่ย validator node เขาโหวตแล้วเขา agree ก็ก็ burn ก็ burn burn ก็ burn นะครับ โอเคไหมโอเค The S E C want uh, what it can't get. Ripple foreign trading uh, data. Ripple executive won't disclose their foreign trading records นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน The S E C want what it can't get. Ripple foreign trading data. โอเค อ่ะ ประเด็นนะครับผม The S E C want Ripple executive to disclose its foreign trading record. Ripple executive won't disclose them, and S E C hasn't much success in this offshore request นะฮะ S E C เขาขอให้เปิดเผยให้ให้ Ripple Execs นะครับผม Brad Garlinghouse Chris Larsen เนี่ยเปิดเผยเรื่องของการเทรดนะต่างประเทศนะครับผม แล้วก็สองคนนั้นก็ไม่ยอมนะฮะ Chris กับ Brad นะครับก็ไม่ยอม In a letter to New York court Friday, U S Security Exchange Commission uh, George Torre complained that the Ripple is not disclosed data the S E C required to work whether the crypto payment company commit one point three billion worth of security violations. อืม อันนี้แกก็ยังไงแกก็ปฏิเสธ Brad Garlinghouse and co-founder Chris Larsen found hundreds of million X R P transfer directly, indirectly dozens non-U S crypto exchange นะก็คือประเด็นมันคือ SEC เขาอยากรู้ว่าไอ้ตัวเอ่ออะไรตัว XRP เนี่ยที่ถูกขายให้ non U S นะฮะคือถูกโอนถ่ายไปต่างประเทศเนี่ยว่ามีโอนไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง มันเกินขอบข่ายของมันเกินขอบข่ายของอำนาจหน้าที่ของ U S S E C อ่ะกลตของสหรัฐนะฮะแต่ละประเทศเขาก็มี jurisdiction หรือเขามีการปกครองของตัวเองนะครับ The S E C can obtain such a record from Ripple or any other third-party uh, crypto exchange. The only แต่อันนี้ Judge Netburn แกก็บอกว่าไงนะฮะผู้พิพากษาเนี่ย Sarah Judge Sarah Netburn นะฮะแกก็บอกว่า The S E C can't obtain such a record from Ripple or any third party ไม่สามารถได้รับนะฮะขอแล้วได้ได้รับตัวตัวไอ้นี้นะครับ who have information in intra X R P sales, and the S E C needs that information to determine whether uh, Ripple time uh, company announcements like the uh, launch a new fund to pump the price of the X R P. The S E C looked Ripple in the courts in December alleged uh, that Ripple raised one point three billion by selling X R P and going under registered uh, security offerings. Ripple denies those claims, but the S E C could bolster the case if it could pave the Ripple shifts the price. อืมอ๋อประเด็นมันก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดไอตัวจุดของการขายที่ขายไป non U S exchange เนี่ยแล้วถ้าเกิดมีราคาขึ้นนะครับผมมีราคาขึ้นปุ๊บเออแกก็บอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะมันเหมือนกับเป็นการปั๊มแต่ว่าเป็นการปั๊มที่ออกจากนอกนอก U S non U S ก็ว่ากันไปนะฮะตรงนี้ แล้วอันนี้ก็ต้องตบมือให้นะครับผมกลตของสหรัฐนี่พยายามมาก try and try uh, try try and try again. U S crypto exchange told the S E C <laughs> didn't have the data, leaving only venue for investigation offshore. ในสหรัฐเนี่ยไม่มีข้อมูลตรงนั้นนะฮะก็เลยคือกลตของสหรัฐเนี่ยตรวจเช็คตัว exchange ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเวลาที่ XRP ขายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ราคาก็ไม่ได้พุ่งนะครับราคาก็ไม่ได้พุ่งทันเอ่อมันก็ไม่ได้มีเหตุอะไรที่เหมือนกับจะเอาไปทำ pump and dump scheme นะฮะขายก็คือจริงๆแล้วไอ้ institutional sales นะฮะ Ripple ก็ได้ออก report อยู่แล้วเป็น report quarter นะเนาะโอเค market report เนี่ยตัว XRP ก็ได้ออกเรียบร้อยแล้วว่าเขาขาย O T C เท่าไหร่เขาขายเป็น institutional sales หรือ programmable sales เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็มีวันมีอะไรอย่างเงี้ยใน ยู เอส นี่ก็ปกตินะครับผมก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็ในเอ่อใน exchange ต่างประเทศเนี่ยก็ ก็เลยหาอะไรไม่เจอในในบ้านนะฮะหาอะไรไม่เจอใน ยู เอส exchange ก็เลย ต้องไปขอข้างนอกนะครับผมซึ่งตัวศาลก็ปฏิเสธกก็ไม่จำเป็นนะครับที่ Brad กับ Chris นะฮะเขาทำตรงนั้นเอออย่าลืมนะฮะไอ้ตัวนี้เป็นเรื่องของ คำฟ้องนะฮะมันยังไม่ได้ตัดสินนะครับโอเค เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่ากลต สหรัฐเนี่ยมาถึงจุดที่ที่ที่ลำบากแล้ว เพราะว่าอันที่หนึ่งขอเอกสาร นอกประเทศไม่ได้ใช่ไหมฮะก็ตัดประเด็นนี้ไป อันที่สองก็คือตัวการค้าการซื้อในสหรัฐเนี่ย จริงๆมีคนมองข้ามนะ ผมเห็นข่าวที่เขาไปตีอีกด้านหนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะเนี่ยอันนี้คือมุมมองของผมอีกอันหนึ่งนะถ้าเกิดเอาคือเอาผิดข้างในไม่ได้แสดงว่าตัวนี้หลุดแล้วนะตัว การการขายตัว non เอ่อการขายสหรัฐเนี่ย ยู เอส Crypto Exchange เนี่ยไม่เจอ record ที่ที่ อยู่ใน pump and dump scheme อะไรพวกเนี้ย คราวนี้ไอ้ non non ยู เอส crypto เนี่ยก็เดี๋ยวคือก็ศาลซาร่า Judge ซาร่าเน็ตเบิร์นนี่ก็ไม่ไม่ได้คือปฏิเสธเรื่องของการขอ information ตรงนั้น ผมก็คิดว่านี่ก็ถือว่าเป็นชัยชนะเล็กๆนะครับผมที่ยิ่งใหญ่นะเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่นะของ Ripple ตรงนี้ โอเคอ่ะวันนี้จริงๆ อยากจะพูดประเด็นอีกหลายประเด็นนะฮะ อ่ะจริงๆ อยากจะพูดอีกนิดนึงจะฝากไว้อีกนิดนึงนะครับผม Fear and Greed Index นะฮะ now fear โอเค now fear ใช่ไหมโอเคนะ พูดแค่นี้นะ เอออ่ะนิดนึง ฝากตรงนี้ไว้นะฮะ um, Swift is the messaging mechanism and it remain only exchange of data. With Ripple, you can actually settling values and you are providing uh, finality, finality and uh, certainty of payments. Swift เนี่ยเป็นระบบ messaging ใช่ไหมคือการ settlement เนี่ยจะต้องทำหลังจากนั้นอีกนานมากๆนะ แค่แค่ส่งเงินไปนะ คือระบบ Swift เนี่ยเป็นเรื่องของการข้อความนะฮะ แล้วตัว Ripple เนี่ยจริงๆ เป็นเรื่องของ settling values นะฮะ คือเป็นการทำให้เกิด การเขาเรียก settlements เลย คือการ เหมือนกับไม่ใช่การตัดตัวเลขทางบัญชี แต่ว่าเป็นการ โอนถ่ายที่เสร็จสมบูรณ์นะครับผม โอนถ่ายที่เสร็จสมบูรณ์ สินทรัพย์ได้เคลื่อนที่ไปบนอินเทอร์เน็ตนะฮะ โอเค งั้น และนี่คืออัปเดตในคลิปนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม โอเค ขอบคุณครับ